อ่าสวัสดี สวัสดีสบายดี เอฟ ซี เมิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมานี่โอ้มื้อนี้แซ่บๆพี่น้องโปกๆนี่นี่ได้อันนี้คันคากเด้อพี่น้องเด้อตำคันคากเนาะนี่เนาะคางคกพี่น้องภาษาไทยแล้วก็อันนี้ไว้แทนแกงใส่อ่ามักผักมะอึแกงใส่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อมาใส่น้ำกันมื้อนี้พี่น้องของกินหายากเด้อพี่น้องเด้อคางคกเด้อ
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อ
มาวันนี้แซ่บๆน้ำบ่าวเซียนคือเก่าพี่น้อง
กินอาหารนามักเอใส่เนื้อ
นี่พี่น้องของเด็ดตัวนี้ อันนี้อันนั้นหน่อไม้ต้ม
กับห้องแดด
แซ่บเนาะ
นี่ไม่ของเด็ด
ชาเศร้ามาห้องแดด
ของเด็ด
ฮะ
คงเด็ดอันตายที่สักในห้องแดด
เออโอ้สดน้ำร้อนพี่น้อง
เจาะตาแบบไหนอะ
ว่าอะไรบ้าง
มีสังหองกระเดียด
น้องอีกเกรดนะฉันโตกัน
อืม
เกรดอย่างนี้
มาจ้ะ
ผ่านป้าก็โตมาจะมามันแบบ
หนังได้เลย
ใจมาหลายแบบ
ไปต้องจุ่มเนี่ย
ไปรอยอันกลุกมันแรง
จากต้องจาก
จากใจปาก
บวยฮักบวยฮัก
จนยานี่มาต้องมีชิ้นไว้ เออใจมันจะเป็น โจ
จ้ะ
ก็
ร้อนจ้ะมันก็ รสชาติออกหวานๆหน่อยนึงพี่น้อง บาดจืด บาดจืดจ้ะ ตดแบบกรุบนะบ้า
นั่ง นั่ง
Lu cho cái này đỏ cái chuột.
โอ้ยเดี๋ยวหนาได้โด เออ
มาจานมุตะ
แซ่บบ่แม่
แอบ
โอเค เอาไปไก่ตัว biasa rusak baik.
ปลาหมูสรู เออ เป็นที่กันอะไร อยากเลยนะเป็นอ่ะ เราจะก็ ห้ามเป็นไกลนะจ๊ะ
มาดูไกลอ่ะจ๊ะ
อืม เขาโดยเป็นไกล เนี่ยจะเปิดเป็นไกล
ห้างไกลเงห้างจักไกลพนอง ไกลซาปืน
ไม่ปกติ เฮ้ยเฮ้ย
ผมปลายหม้อก็ไกลไม่ใช่ละ
จ้าใช่
เจ้าเจ้า
ถ้าอะไร เงี้ยเงี้ยย่อยๆลึก
เนี่ยต่อสิ
เออไม่อธิบายให้เดี๋ยวแล้วนะเข้าใจ เรื่องอธิบายเออ โอเคไหม กินกินแม่กิน จะได้มีแห้งมื้อนี้โอ้ฝนเช้าตกพี่น้องเอ้ยใจแม่สิออกไปใส่ได้มัน กินหลายๆข้าว จะได้มีแห้ง
แห้งก็อิ่ม
อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลากหลายพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเด้อทุกๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเลยสวัสดีเอาบ๊ายบายปิดเลย เอ้า
อ้าว